สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เช้าวันที่ 4 ตุลาคม 2566 เนาะค่ะ ก็คำแพง แม่เพ็ญน้ำฝนก็มาทักทายสบายดี FC ทางช่องค่ะ สบายดีดูคำแพง ไหนโดนัท โดนัทให้แม่ดูหน่อยสิ ไหนให้ FC กินโดนัทด้วยสิคะ คนสวย คนสวย อ๋อ ยิ้มหวานหน่อย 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 เฮ็ดตุปุอยู่หน้านั่น เฮ็ดตุปุอยู่ เอาสิไปไส โอ้ย โอ้ย สิไปไส รถ เออ รถ เออ ปี๊บปี๊บ เออ รถปี๊บปี๊บ เออ ปี๊บปี๊บ หลีกทางหน่อยเนาะ นะคะ คำแพงแกงส้ม ไป ออกไปเล่นนะ แม่จะทำงานก่อนนะคะ วันนี้เนาะ ก็จะมีแนวทางฮานอยเนาะ แล้วก็ลาวพัฒนาของสามเซียนเนาะค่ะ ของพี่พหัส ของเซียนโคราช เซียนเชียงใหม่ค่ะ เอาใส่รองเท้าแล้วจะไปไหน มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเด้อค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของอาจารย์ใดของเซียนใดกะคอมเมนต์มาบอกเด้อค่ะ เนาะ มักสายวิ่งสายรูดกะคอมเมนต์มาบอกค่ะ อ่ะ บ๊ายบาย จะไปหาย่าบ่ โอ้ย จะไปหาย่า <laughs> ไปหาย่าเพิ่นแล้ว เพิ่นเห็นย่าเพิ่นเนี่ย ย่าอยู่ไหม อ๋อ ย่าทำงานอัดคลิปอยู่ค่ะ แพงว่าจะไปหาย่า ย่าทำงานอัดคลิปอยู่เนาะ เอา เฮาก็ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มีทั้งลาวแล้วก็ฮานอยเนาะ แต่ว่าคลิปแรกก็มื้อนี้ก็จะเอาของสามอาจารย์สามเซียนลงให้ก่อนเนาะ ก็เฮาก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้ก็มาเบิ่งของเมื่อวานนี้กันก่อนว่ามีของผู้ใดเข้าแน่เนาะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาเมื่อวานนี้เนาะ 3 กับ 8 ค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 8 เนาะ ฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ ก็เข้าที่ 8 เนาะ จับคู่เข้าที่ 28 นะคะ นี่ค่ะ นอย VIP เนาะค่ะ ไปเบิ่งทางนอกดีกว่าเนาะ เพราะว่าพี่พหัสอัดคลิปอยู่ทางในห้อง เสียงมันจะซ้อนกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ห้องกับหน้าโต๊ะทำงานใกล้ๆ กัน เพราะว่าบ้านเพ็ญจะเป็นบ้านหลังน้อยๆ เนาะ ห้องนอนห้องเดียวเนาะ น้ำฝนก็จะนอนนี่ค่ะ นอนที่โซฟานี่ค่ะ เป็นบ้านหลังเล็กๆ ห้องนอนแค่ห้องเดียวเองเนาะ มันก็เลยแคบๆ กะ เพื่อเฮ็ดงานข้างในเนาะ ก็อัดคลิปข้างใน เมียก็จะออกมาอัดคลิปข้างนอกเนาะค่ะ เพราะว่าเสียงจะบ่ได้ซ้อนกันเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ เข้าที่ 28 นอย VIP เนาะ 82 เนาะ ออกตัวกลับเนาะ ส่วนของเซียนโคราชค่ะ นี่ค่ะ ให้มา 1 กับ 8 นะคะ ก็เข้าทั้งสองตัวเนาะ จับคู่เข้าที่ 17 VIP บนเนาะค่ะ บน 17 VIP 71 เนาะ ออกตัวกลับ ส่วนล่าง 82 ตรงๆ เนาะ VIP ค่ะ ของเซียนโคราชค่ะ เข้าสองนอย เข้าน้อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ ค่ะ มาเบิ่งของพี่พหัสค่ะ นี่ค่ะ มื้อวานนี้เพิ่นเน้น 1 นะคะ มาก็มาอยู่เนาะ แต่ว่ามาน้อยสุดท้ายก็คือ นอย VIP จับคู่ให้บ่ถึง 17 เนาะ ให้ 14 15 16 ให้แค่สามคู่ แต่ว่าออก 1771 เนาะค่ะ แต่ว่าแม่เพ็ญซื้อเลขพี่พหัสนี่แหละ แต่ว่าแม่เพ็ญสังเกตเบิ่งว่าฮานอยมื้อวานนี้ 7 มันมาเนาะ 7 มันมาสองครั้งเนาะ แม่เพ็ญก็เลยเอา 17 เพิ่มขึ้นอีกคู่หนึ่งเนาะ แม่เพ็ญซื้อของพี่พหัส 14 15 16 แม่เพ็ญสังเกตว่า ฮานอยมันมา 7 แม่เพ็ญเลยเพิ่มไปใส่ 17 อีกตัวหนึ่งก็เลยได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ นอยสุดท้ายได้อยู่เนาะค่ะ เอาค่ะ เอาฮานอยก่อนเนาะ อันนี้เป็นลาว เอาฮานอยก่อนค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยแล้วต้องค่อยต่อลาวพัฒนาเนาะ วันนี้ขอให้ FC ทั้งช่องเนาะ รวยๆ ไปด้วยกันนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะ วันนี้ค่ะ ฮานอยของพี่พหัสค่ะ ให้มา 0 กับ 1 นะคะ วันนี้เฮ็ดคือเก่าแล้วเนาะค่ะ เมื่อวานนี้เพิ่นมั่นใจแฮง 1 เนาะ แต่ว่ามาแค่น้อยเดียวเนาะ แต่ว่าจับคู่ก็บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ให้มา 0 กับ 1 เนาะ วิ่งรูด 0 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดก็เด่นที่ 0 รอง 1 เนาะค่ะ จับคู่ให้มามี 01 02 03 00 เนาะ 11 12 13 14 เนาะ มื้อนี้คือมีเบิ้ลเนาะ เพราะว่าเบิ้ลก็บ่มาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ระวังเบิ้ลคือกันเนาะค่ะ FC เอา แนวทางฮานอยของพี่พหัสมื้อนี้ค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดก็เด่นที่ 0 รอง 1 เนาะ จับคู่ให้ 01 02 03 00 11 12 13 14 เน้นที่ 01 แล้วก็ 03 11 แล้วก็ 13 เนาะ ตามนี้ค่ะ มาต่อที่ เซียนเชียงใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอยวันนี้วิ่งรูด 3 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดก็เด่นที่ 3 รอง 2 เนาะ จับคู่ให้ 32 33 34 38 22 24 28 แล้วก็ 20 เน้นที่ 32 34 22 แล้วก็ 28 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 4 ของเซียนเชียงใหม่เนาะ ให้มาวิ่งรูด 3 กับ 2 เนาะ จับคู่ให้ 32 33 34 แล้วก็ 38 22 24 28 แล้วก็ 20 เนาะ เน้นให้ 32 แล้วก็ 34 22 แล้วก็ 28 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่ได้แล้วค่ะ มาต่อของเซียนโคราชนะคะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเนาะของเซียนโคราชค่ะ วันนี้วิ่งรูด 0 กับ 1 เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็เด่นที่ 1 รอง 0 จับคู่ให้ 01 02 03 04 11 12 13 14 เนาะค่ะ เน้นที่ 01 03 11 แล้วก็ 13 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูด 0 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 1 รอง 0 เนาะ จับคู่ให้มามี 01 02 03 04 11 12 13 14 เนาะ เน้นที่ 01 แล้วก็ 03 11 แล้วก็ 13 เนาะ ค่ะ ตามนี้ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยเนาะค่ะ แล้วจะพาไปต่อที่ลาวพัฒนากันเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้า แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อยไปต่อที่ลาวพัฒนานะคะ แคปเอาแล้วบ่คะ ได้แล้วแม่นบ่คะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเลยเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ อึ๊บ มาค่ะ มาเบิ่งลาวพัฒนากันว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดกันเนาะ เอา นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 4 ตุลาคม 2566 เนาะ ของพี่พหัสค่ะ ให้มาวิ่งรูด 9 กับ 8 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 8 จับคู่ให้ 98 93 83 แล้วก็ 85 เนาะ เน้นที่ 93 เม็ดเดียวเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ของพี่พหัส วิ่งรูด 9 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 9 รอง 8 เนาะ จับคู่มาให้ 98 93 83 85 เน้นที่ 93 เม็ดเดียวเด้อค่ะ นี่ค่ะ ชัดบ่ค่ะ FC ตามนี้เนาะ กลับมาต่อของเซียนโคราชค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูด 4 กับ 5 นะคะ เด่นที่ 4 รอง 5 จับคู่ให้ 45 46 47 55 56 57 นะคะ เน้นที่ 45 46 แล้วก็ 47 นะคะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะของเซียนโคราช วิ่ง 4 วิ่งรูด 4 กับ 5 ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 4 รอง 5 เนาะค่ะ จับคู่ให้ 45 46 47 55 56 57 เน้นที่ 45 แล้วก็ 46 แล้วก็ 47 นะคะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะของเซียนโคราชได้แล้ว มาต่อของเซียนเชียงใหม่เนาะค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วันนี้ลาวพัฒนาให้มาวิ่งรูด 5 กับ 6 เนาะค่ะ เด่นที่ 5 รอง 6 เนาะ จับคู่ให้ 56 57 58 67 68 แล้วก็ 69 นะคะ เน้นที่ 56 แล้วก็ 57 แล้วก็ 58 เด้อค่ะ เนาะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาวิ่งรูด 5 กับ 6 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นที่ 5 รอง 6 จับคู่ให้มา 56 57 58 67 68 69 เน้นที่ 65 56 แล้วก็ 57 แล้วก็ 58 เนาะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ได้ครบแล้วค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ส่วนของปู่ 40 ยังบ่มาเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาแคปหน้าจอเอาแนวทางลาวพัฒนาเนาะ หลังจากแคปเอาฮานอยแล้วเนาะค่ะ ก็มาแคปหน้าจอเอาลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ชัดบ่ค่ะ FC นี่ค่ะ ก็ขอให้ FC ทั้งช่องค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ วันนี้แตกบนแตกล่างเนาะ แตกทั้งสามน้อยเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคโชคหมานหมานค่ะ อย่าลืมเข้าไปสั่งได้ค่ะ ตำไทยตำลาวนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ เชื่อใจได้ ไว้ใจได้เนาะค่ะ เพราะว่าใช้บริการอยู่ทุกวันเนาะค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ หลังจากแคปหน้าจอเอาแล้วค่ะ แม่เพ็ญก็อยากจะขอขอบพระคุณ FC ทั้งช่อง ขอขอบพระคุณเซียนทุกๆ เซียนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ให้แนวทางแม่เพ็ญมาตลอดเนาะ แม่เพ็ญก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะ ก็มีแค่คำขอบคุณ และก็คำอวยพรเนาะ ให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ มีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกอย่างเนาะ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ